อัปเดตเส้นทางพายุล่าสุด อิทธิพลร่องมรสุม และลมมรสุมแรง คาดฝนชุดใหม่หนักแรง สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมเป็นต้นไปหลายพื้นที่จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ เนื่องจากมีแนวโน้มว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์ จะค่อยๆเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ และทวีกำลังแรงขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เหนี่ยวนำทำให้ร่องมรสุมเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านในบริเวณประเทศไทยตอนบน รวมถึงอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นอีกด้วย จึงเป็นเรื่องที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านต้องเฝ้าจับตา แต่ก่อนที่จะถึงในช่วงนั้น ตั้งแต่วันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณประเทศไทยของเราในหลายพื้นที่ยังคงมีฝนลดลง ทั้งนี้เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง เมื่อลมประจำฤดู คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นปัจจัยเดียวในขณะนี้มีกำลังอ่อนลงจึงส่งผลทำให้หลายพื้นที่มีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น เฉพาะในพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุม โดยลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ยะลาและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาและสตูลอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทุกท่านจะเห็นได้ว่าในวันนี้หลายพื้นที่จะมีฝนลดลงโดยจะมีฝนฟ้าคะนองเพียงแค่ร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เท่านั้นและไม่มีพื้นที่ใดมีฝนตกหนักเลยนอกจากนี้อุณหภูมิในหลายพื้นที่จะปรับสูงขึ้นในช่วงกลางวันอาจมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวได้ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลต่อเนื่องจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมาดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งโดยเฉพาะในพื้นที่ที่รับลมมรสุมเท่านั้น และเมื่อสังเกตบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมใกล้บริเวณประเทศฟิลิปปินส์จะเห็นได้ว่ามีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม จะเห็นได้ว่าร่องมรสุมจะขยับเคลื่อนลงมาพาดผ่านในบริเวณประเทศเมียนมาตอนบนของบริเวณภาคเหนือของไทยเราและสปป.ลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นลักษณะดังกล่าวจะส่งผลทำให้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมหลายพื้นที่จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะพื้นที่รับลมมรสุมและบริเวณภาคเหนือตอนบนซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้กับแนวร่องมรสุม ส่วนพื้นที่อื่นๆจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เช่นกันแต่ฝนส่วนใหญ่ยังคงมีลักษณะกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยในช่วงดังกล่าวจะมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ สิบหก กรกฎาคมหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเป็นปัจจัยสำคัญที่ดึงให้ร่องมรสุมค่อยๆเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนดังกล่าว ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นอีกจึงส่งผลทำให้ตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมเป็นต้นไปบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนตกต่อเนื่องหลายพื้นที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันออก โดยจะมีฝนตกหนักมากในบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวจึงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาพื้นที่ใกล้แม่น้ำลำคลองลำธารห้วยหนองคลองบึงต่างๆพื้นที่ลุ่มเขตชุมชนเมืองและพื้นที่น้ำท่วมเป็นประจำโดยเมื่อดูโมเดลต่อไปเรื่อยๆจะเห็นได้ว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องประกอบกับร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของไทยต่อเนื่องจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงมีทิศทางการเคลื่อนตัวเปลี่ยนไปจากเดิมเล็กน้อยโดยจากเดิมมีทิศทางการเคลื่อนตัวเข้าหาเกาะไหหลำแต่ในวันนี้จะเคลื่อนตัวเข้าหาบริเวณเกาะฮ่องกงในช่วงวันที่ สิบแปด กรกฎาคมและมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งในบริเวณดังกล่าวในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของวันเดียวกัน แต่ถึงแม้ว่าทิศทางการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงดังกล่าวจะหมุนวนไกลออกไปแต่บริเวณประเทศไทยของเราก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นส่วนมากในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำเนื่องจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านบริเวณประเทศไทยของเราซึ่งลักษณะดังกล่าวนี้จะส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออกภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนในบริเวณพื้นที่อื่นๆจะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งเช่นกัน ในขณะเดียวกันในช่วงวันที่ สิบแปด กรกฎาคมขอให้ทุกท่านสังเกตบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนจะเห็นได้ว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวขึ้นอีกหนึ่งลูกใกล้กับบริเวณประเทศอินเดียซึ่งมีแนวโน้มว่าจะค่อยๆทวีกำลังแรงขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงได้เช่นกัน แต่หย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนี้อาจส่งผลดึงดูดเหนี่ยวนำแย่งเอาความชื้นจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ควรจะพัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราจึงอาจทำให้ในช่วงดังกล่าวลมมรสุมที่พัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยมีกำลังอ่อนลงเล็กน้อยในช่วงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเป็นต้นไปแต่เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องจะพบว่าบริเวณประเทศไทยของเราก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งได้อย่างต่อเนื่องจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบหก แต่อย่างไรก็ดีตามที่แอดมินได้เคยแจ้งเอาไว้แล้วว่าการดูโมเดลในระยะไกลอาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือคลาดเคลื่อนได้อยู่ตลอดเวลาหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนและหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งลูกที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนใกล้กับประเทศอินเดียจะมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุได้หรือไม่เราต้องเฝ้าติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะหากแอดมินและทีมงานพบสัญญาณการเปลี่ยนแปลงจะรีบติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยู่ในพื้นที่ที่แห้งแล้งต้นไม้ผลผลิตทางการเกษตรยืนต้นเหี่ยวเฉาและเฝ้ารอฝนขอให้ฝนเข้าไปตกไวๆนะคะ ส่วนพื้นที่ที่มีน้ำมากฝนตกทุกวันจนสร้างความเสียหายก็ขอให้ฝนลดน้ำลดไวๆเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะในระยะนี้คลื่นลมจะมีกำลังปานกลางห่างฝั่งอาจมีคลื่นสูงชาวเรือชาวประมงทั้งบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองแอดมินและทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข่าวสารที่เราได้รวบรวมนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนี้พ่อแม่พี่น้องจะนำข้อมูลต่างๆไปปรับใช้พร้อมทั้งเตรียมตัวรับมือให้สัมพันธ์กับแนวโน้มสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันเพื่อลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ติดตามแนวโน้มสภาพอากาศล่วงหน้ากันแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ